สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินชมวิว ที่ Woodbury Outlet ของนิวยอร์กค่ะ คนเยอะเยอะ คนเยอะจริงๆ สังเกตสิคะเนี่ยรถก็ยัง วิ่งเข้าวิ่งออก อยู่ตลอดเวลา ลูกสาวไปซื้อของ แต่ไม่เข้าไปด้วยค่ะ พาเจ้าหมาน้อยมาเดิน อันนี้เป็นเอ็นยืดผู้นะคะ ตอนนี้กำลังออกดอก เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย บางคนเขาจะเก็บไปกิน เนี่ยหมายถึงอ่อนอ่อนๆแบบนี้นะคะ ลองเก็บไปนะ มันจะเป็นหวานๆค่ะ แต่ต้องอ่อนๆแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ นี่ มันจะหวานๆเหมือนกับ หน่อไม้ฝรั่งเลย ลองเก็บไปชิมดูนะคะ แต่ต้องเป็นหน่ออ่อนๆไม่เป็นช่อก้านดอกอ่อนๆ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้แก่แล้วค่ะ เนี่ยลองเคี้ยวดูก็ได้ มันจะเป็นหวานๆ เหมือนแอสปารากัสนะคะ ส่วนใบนั้นก็เก็บไปประคบ กล้ามเนื้อที่ปวดเมื่อยนะคะ และตัวนี้เป็นเอ็นยืดตัวเมีย เป็นเอ็นยืดเมียค่ะ โห ที่เมืองไทยเรามีคนปลูกขาย ขายทำรายได้ โห เป็นแสนๆนะคะ ดูจากที่เขาทำ YouTube นะคะ เดินสุ่มไปอย่างนั้นแหละค่ะ เผื่อเจอเห็ดถั่ว ถ้าเจอเห็ดถั่วก็จะดีใจมาก แต่ยากที่จะเจอ ทุกครั้งเวลามา outlet จะไม่ไปเดินกับลูกสาว เพราะว่า ขี้เกียจมันเมื่อยค่ะ อันนี้เป็น เดี๋ยวดูก่อน เป็นกระเทียมถอนสิ เห็นไหมขาดอีกแล้ว น้องอยู่นิ่ง ๆ สิ จะถอนนะ จะลองถอนต้นนี้ ดูซิว่าจะถอนขึ้นไหม น้องอยู่นิ่ง ๆ ไม่ขึ้น ถอนยาก เอ็นยืดผู้เยอะมากเลยเนี่ยค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะเก็บเอ็นยืดเมียค่ะ ที่เป็นใบแบน ๆ ไปประคบ ส่วนอันนี้เป็นผักกาดเปรี้ยวนะคะ เนี่ย นี่เอ็นยืดเมีย นี่ กินใบสดๆก็ได้ พอดึงออกมามันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ โอ้ยเปิดเพลงอีกแล้ว ขอพูดกลบเสียงก่อนนะคะ โอ้ยคนชอบเปิดเพลงกลบเสียงก่อนกลบเสียงก่อนนะคะ เบื่อมากเลยค่ะรถที่เปิดเพลงเนี่ย <laughs> ไม่รู้กลบเสียงอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้ลมพัดมา ดอก cherry blossom สีขาว เหลืออยู่แค่นี้ค่ะปลิว <laughs> แล้วส่วนต้นนั้น ดอกจะเหมือนดอกมะเฟือง ค่ะ เนี่ย ดอกเรดบัด เก็บดอกมากินแก้ไอ มันจะมีรสมันมัน มันมัน เปรี้ยวนิดนึง แล้วก็หวานนิดนึง แต่ออกรสมันมากกว่าค่ะ นู่นดูรถเยอะ รถเยอะ ตรงนั้นเป็นโทเวย์ค่ะ เอ๊ะ จำที่จอดรถไม่ได้แล้วค่ะ พวกเราต้องไปจอด โอ้โห มีห่านด้วยนะเนี่ย ห่านมาถ่ายเอาไว้ค่ะ จำที่จอดรถไม่ได้ซะแล้ว ดูสิเกสร ไม่ใช่เกสร กลีบ กลีบหล่น กลีบหล่น เขานั้นตรงบริเวณนี้เรื่อยไปจนถึงนู่นนะคะ upstate ค่ะ ตรงนี้ก็เรียก upstate เหมือนกันแหละ จนกระทั่งติดกับเขตมอนทรีออลนะคะ ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นเขตที่เขาเรียก Adirondack Adirondack เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าของนิวยอร์กค่ะ เป็นศูนย์ใหญ่มาก กลัวจะเสียงเพลงเข้ามา ใน outlet นะเปิดเพลง ร้านที่ขายราเมนลูกค้านั่งเต็ม ไหนลองสิ ลองก้านนี้สิ ลอง ไหนดูสิ เดี๋ยวนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่ดังอีกแล้ว ขายหน้าอีกแล้ว สวย ส่วนอันนี้ เนี่ยพอเดินย่ำแล้วกลิ่นมันจะเหมือนใบสาบเสือค่ะ เหมือนมาก เนี่ยโห กลิ่นเหมือนสาบเสือบ้านเราเลย น้องกินอะไร น้องกินหญ้าเหรอ นู่น กลีบของเชอรี่ แบตเตอรี่ low แล้วค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ